ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ล่าสุดได้เกิดเหตุการณ์ที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งภูมิภาค เมื่อมีกลุ่มทหารกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน ได้ออกมาเคลื่อนไหวอย่างไม่คาดคิด โดยพวกเขาได้ติดธงชาติไทยบนเครื่องแบบและอาวุธของตน แสดงจุดยืนชัดเจนว่าพร้อมที่จะยืนเคียงข้างกองทัพไทย และปกป้องแผ่นดินไทยจากการรุกรานหรือการกดดันจากกองกำลังเขมรที่ยังคงสร้างความตึงเครียดไม่หยุดยั้ง ภาพของทหารกะเหรี่ยงที่ชูธงไทย พร้อมเดินลาดตระเวนในพื้นที่ทุรกันดาร สร้างความฮือฮาและกลายเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองและการทหารที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมีนัยสำคัญ การที่กองกำลังกะเหรี่ยงตัดสินใจใช้ธงชาติไทยเป็นเครื่องหมายประจำกาย ไม่เพียงแต่เป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเขาเลือกข้าง แต่ยังเป็นการประกาศจุดยืนว่าไทยคือผู้ที่พวกเขาไว้วางใจและพร้อมจะร่วมมือในทุกสถานการณ์ท่ามกลางความตึงเครียดที่กัมพูชายังคงส่งทหารเข้ามากดดันในพื้นที่พิพาท ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายถึงกับตะลึง เพราะมันหมายถึงการเปิดแนวรบใหม่ที่เขมรไม่คาดคิดว่าจะต้องเผชิญกับพันธมิตรที่ดุดันเช่นนี้ เสียงสะท้อนจากประชาชนชายแดนไทยต่างมองว่านี่คือการแสดงพลังของชนกลุ่มน้อยที่ยืนหยัดเพื่อความมั่นคงของพื้นที่ พวกเขาไม่ได้เพียงแค่เป็นผู้ลี้ภัยหรือชนเผ่าที่ไร้ตัวตนอีกต่อไปแต่กลับแสดงออกถึงความกล้าหาญและความผูกพันกับผืนแผ่นดินไทยที่ให้พวกเขาได้อาศัยและพึ่งพิง ความจงรักภักดีนี้สะท้อนออกมาผ่านการสวมใส่ธงชาติไทยอย่างภาคภูมิใจ พร้อมทั้งถืออาวุธเดินเคียงข้างทหารไทยราวกับเป็นหนึ่งเดียวกัน ในเชิงยุทธศาสตร์การปรากฏตัวของทหารกะเหรี่ยงที่ประกาศยืนข้างไทยถือเป็น เกมเชนเจอร์ เพราะกะเหรี่ยงมีความเชี่ยวชาญในพื้นที่ภูเขา ป่าและแนวชายแดนซึ่งยากต่อการเข้าถึงของกองทัพปกติพวกเขามีประสบการณ์การรบแบบกองโจรมาอย่างยาวนาน และรู้จักเส้นทางลับตลอดจนยุทธวิธีในการซุ่มโจมตีที่สามารถสร้างแรงกดดันต่อกองทัพเขมรได้อย่างมหาศาล หากมีการสนับสนุนจากไทยอย่างจริงจัง ย่อมทำให้กัมพูชาต้องคิดหนักว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป เพราะคู่ต่อสู้ไม่ได้มีเพียงทหารไทย แต่ยังรวมถึงพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่างกะเหรี่ยงด้วย ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงเวทีการเมืองระหว่างประเทศเพราะมันสะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่เคยถูกมองว่าไร้พลัง กลับกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่สามารถพลิกสมดุลอำนาจได้ ภาพของทหารกะเหรี่ยงที่ชูธงไทย ไม่เพียงแต่กระทบต่อจิตวิทยาของทหารเขมร แต่ยังสร้างความกังวลให้รัฐบาลพนมเปญที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากหลายด้าน ทั้งภายในและภายนอกประเทศ สื่อหลายสำนักในภูมิภาคต่างรายงานข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง โดยชี้ให้เห็นว่ากัมพูชาอาจเผชิญปัญหาความมั่นคงครั้งใหม่หากไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ชายแดนได้ เพราะนอกจากจะต้องรับมือกับทหารไทยโดยตรงแล้ว ยังต้องเจอกับกำลังเสริมที่มีความกล้าหาญและความชำนาญในพื้นที่สูงอย่างกะเหรี่ยง ซึ่งพร้อมจะต่อสู้โดยไม่หวั่นเกรง ภาพของพวกเขาที่สวมธงไทยยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือข้ามพรมแดน ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถมองข้ามได้เลย จากมุมมองทางสังคมการเคลื่อนไหวของกะเหรี่ยงยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างชนเผ่าและคนไทยในพื้นที่ชายแดน แม้จะมีเชื้อชาติและภาษาแตกต่าง แต่ความรู้สึกผูกพันในฐานะผู้ที่อาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินเดียวกัน ทำให้พวกเขาเลือกที่จะยืนหยัดข้างไทยในยามที่ประเทศต้องการ นี่คือการยืนยันว่าธงชาติไทยไม่ได้เป็นเพียงผืนผ้า แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรี ความศรัทธาและความจงรักภักดี ความเคลื่อนไหวดังกล่าวยังทำให้เกิดคำถามในวงกว้างว่าประเทศไทยจะรับมือและใช้โอกาสนี้อย่างไร จะเป็นการเสริมกำลังพันธมิตรเพื่อปกป้องแผ่นดิน หรือจะสร้างความร่วมมือเชิงสัญลักษณ์เพื่อกดดันกัมพูชาให้ยุติการเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรเหตุการณ์นี้ได้สร้างแรงกระเพื่อมที่ไม่อาจมองข้ามได้ และจะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างแน่นอน เมื่อมองในมิติทางยุทธศาสตร์ระยะยาวหากไทยสามารถประสานความร่วมมือกับกะเหรี่ยงได้อย่างต่อเนื่อง จะเป็นการเพิ่มศักยภาพในการป้องกันชายแดน และอาจขยายผลไปสู่ความร่วมมือในด้านอื่น เช่นการข่าวการลาดตระเวนและการเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่สูง ซึ่งจะทำให้ไทยมีความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์มากขึ้น ท้ายที่สุดเหตุการณ์ทหารกะเหรี่ยงติดธงชาติไทยในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นข่าวที่สร้างความตกตะลึง แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนที่สะท้อนถึงพลังของความร่วมมือและความจงรักภักดีต่อแผ่นดินไทยแม้จะไม่ได้เป็นทหารในกองทัพหลัก แต่พวกเขาก็พร้อมจะสละชีวิตเพื่อปกป้องพรมแดน ความกล้าหาญนี้จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยตระหนักถึงคุณค่าของความสามัคคี และพร้อมจะเผชิญกับทุกความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเสียงบรรยายดำเนินต่อจากบรรยากาศตึงเครียด เมื่อฝั่งกัมพูชามีท่าทีแข็งกร้าวมากขึ้น กองกำลังของเขมรได้ส่งหน่วยลาดตระเวนเข้ามาใกล้แนวป่า ทำให้ทหารกะเหรี่ยงซึ่งสวมปลอกแขนและติดธงชาติไทยที่ไหล่ต้องยกอาวุธขึ้นเตรียมพร้อมทุกสายตาจับจ้องไปยังจุดเผชิญหน้า เสียงลมพัดแรงผ่านยอดไม้เหมือนเตือนให้ทุกคนตระหนักว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่การเฝ้าพรมแดนธรรมดา แต่เป็นเดิมพันแห่งศักดิ์ศรีเมื่อความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงปืนเตือนของทหารกะเหรี่ยง ฝั่งตรงข้ามก็เริ่มถอยแต่ยังคงส่งสัญญาณท้าทาย สถานการณ์บานปลายจนเกือบกลายเป็นการปะทะจริง ท่ามกลางความกดดันนี้ชาวบ้านบริเวณชายแดนเริ่มรู้สึกหวาดกลัว หลายครอบครัวต้องอพยพออกจากพื้นที่ชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยขบวนรถบรรทุกเล็กๆขนย้ายสิ่งของจำเป็นพร้อมเด็กและผู้สูงอายุที่นั่งเงียบด้วยสีหน้าไม่มั่นคง เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สร้างความตึงเครียดทางทหาร แต่ยังส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนจำนวนมาก ฝ่ายไทยเองได้ส่งทหารจากกองกำลังหลักเข้ามาเสริมกำลังทันที มีการจัดตั้งแนวป้องกันที่มั่นคงยิ่งขึ้น พร้อมกับสนับสนุนด้านเสบียงและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเพื่อให้ทหารกะเหรี่ยงมีศักยภาพยืนหยัดสู้ได้ท่ามกลางความกดดันนี้เสียงประกาศจากวิทยุสนามดังขึ้นเพื่อปลุกขวัญกำลังใจให้ทุกนายตระหนักว่า พวกเขาไม่ได้สู้เพียงลำพังแต่กำลังยืนหยัดแทนประเทศไทยทั้งประเทศ ภาพของธงชาติไทยที่ปักแน่นอยู่บนเนินดินสูงกลางป่า ยิ่งสร้างแรงศรัทธาและความมุ่งมั่นให้กับกองกำลังกะเหรี่ยงที่พร้อมจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อรักษาเกียรติยศ เสียงฮือฮาจากสื่อและโลกออนไลน์เริ่มดังขึ้น เรื่องราวของทหารกะเหรี่ยงติดธงชาติไทย ถูกเผยแพร่อย่างกว้างขวางจนกลายเป็นประเด็นร้อน ไม่เพียงแต่ในไทยและกัมพูชาแต่ยังถูกจับตามองจากนานาชาติหลายฝ่ายกังวลว่านี่อาจกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งครั้งใหญ่ในอาเซียน แต่ในอีกมุมหนึ่งบางนักวิเคราะห์กลับมองว่านี่เป็นการส่งสัญญาณว่าไทยมีพันธมิตรตามแนวชายแดนที่เข้มแข็ง พร้อมจะร่วมปกป้องอธิปไตยทุกเมื่อ